เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวคั่วกันนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำลาบหมูทำลาบอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ไว้ทำน้ำจิ้มแจ่วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ แต่ก็จะมีเคล็ดลับในการทำข้าวคั่วนะคะ เริ่มทำข้าวคั่วก่อนแล้วกันนะคะ เริ่มจากเราจะมีข้าวสารเหนียวนะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เป็นข้าวสาร เป็นข้าวเหนียว สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้นะคะ หนึ่งหัวนะคะ ซอยนะคะ เอาเฉพาะหัวมันนะคะ หนึ่งหัวค่ะ ก็จะมีข่านะคะ สามแว่นนะคะ สับเป็นลูกเต๋าสับละเอียดอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ ฉีกตรงกลางออกนะคะ ใส่สักห้าหกใบนะคะ ค่อยๆคั่วไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วจะเหลืองนะคะ เหลืองทองเกรียมๆเลยนะคะ ถึงจะมาโขลกได้นะคะ ให้มันหอมเข้ากันเลยนะคะ อันนี้เทคนิคทำข้าวคั่วให้หอมนะคะ แล้วเวลาลาบกับอะไรก็จะได้อร่อยนะคะ ทำใช้เองนะคะ คั่วไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ เดี๋ยวถ้าคั่วแล้วเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ รวมถึงพอคั่วเสร็จนะคะ เราจะมาโขลกยังไงนะคะ ให้ดูแล้วง่ายนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ข้าวคั่วเป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ ค่ะ เราก็คั่วข้าวคั่วมาจนเป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูวิธีโขลกกันนะคะ ค่ะ เนื่องจากปริมาณน้อยนะคะ ก็ใช้เวลาสัก เจ็ดแปด นาทีนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เกิน สิบ นาทีอย่างนี้นะคะ สีเหลืองทองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะมาบอกวิธีโขลกนะคะ แบ่งส่วนนะคะ ทำทีละน้อยนะคะ อันนี้ตะไคร้ใบมะกรูดมันก็แห้งหมดแล้วนะคะ แห้งเกรียมกรอบแล้วนะคะ แม่ขุนทองก็ใส่ไปครึ่งนึงนะคะ เพื่อที่จะโขลกนะคะ ก็ลองผ้าปูไว้นะคะ ทีนี้เราโขลกเราจะไม่โขลกลงไปอย่างนี้นะคะ เราจะหมุนนะคะ แม่ขุนทองให้ดูนะคะ หมุน ใช้สากนะคะ หมุนเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ เรามือป้องๆไว้นะคะ ก็จะมีกระเด็นบ้างนะคะ ก่อนนะคะ เพราะเนื่องจากทุกอย่างที่มันง่ายนะคะ เพราะมันกรอบหมดแล้วนะคะ แม้แต่ข้าวนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่านะคะ แห้งกรอบหมดแล้ว เวลาเราโขลกแบบนี้เราก็หมุน หมุน สากไปเรื่อยๆนะคะ นี่โคกนะคะ เนี่ยก็จะเริ่ม เดี๋ยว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 ดูให้ ให้มีดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ เนี่ยก็เริ่มละเอียดขึ้นแล้วนะคะ ใช้แรงหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มป่นแล้วนะคะ ข้าวคั่วเรา หอมมากเลยนะคะ คั่วมาใหม่ๆเลย ไปทำอาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะแกงอ่อมลาบนะคะ น้ำจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ย ทำได้สารพัดนะคะ แล้วแต่ว่าคุณจะชอบความละเอียดมากน้อยนะคะ สำหรับแม่ขุนทองก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองให้ดูนะคะ ก็ป่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ อีกส่วนหนึ่งก็เทให้หมดเลย ทำเช่นเดิมนะคะ ค่ะ ข้าวคั่วของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปประกอบอาหาร หลายๆต่างๆนานาได้แล้วนะคะ